สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าเป็นข้อมูลเมื่อเวลา สี่ทุ่มของคืนวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึง สี่ทุ่มของคืนวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ายังคงมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุม ทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้จะทำให้ด้านที่รับลมมรสุมบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นกับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรชาวเรือควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือในระยะนี้ สำหรับฝุ่นละอองขนาดเล็กเนื่องจากในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนการสะสมฝุ่นละอองและหมอกควันยังมีน้อยในบริเวณประเทศไทยโดยรวม พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยนะครับโดยรวมตั้งแต่ สี่ทุ่มของคืนวันที่ ยี่สิบสอง ถึง สี่ทุ่มของคืนวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายและจังหวัดตากอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วันนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหาร อำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษบุรีรัมย์สุรินทร์ชัยภูมิและนครราชสีมาอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วันนี้ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนมากในช่วงเวลาบ่ายถึงช่วงเวลาค่ำ บริเวณจังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีอุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรีนครปฐมและสมุทรสงครามอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบ ห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วันนี้ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานี และนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกวันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ก็มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองและพัง พังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้มีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนในส่วนมากในช่วงบ่ายถึงค่ำอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จบการพยากรณ์อากาศจากสำนักพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศ วันที่ ยี่สิบเอ็ด แก้ไข ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อมูลเวลา สี่ทุ่มนะครับ พยากรณ์อากาศวันนี้ก็จะประมาณ สี่ทุ่มของวันที่ ยี่สิบสอง ถึง สี่ทุ่มของวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ รายงานโดยกลุ่มจราจรและอุบัติเหตุ ขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านทุกสนิทที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ก็ ยังไงเข้ามาดูคลิปดู การรายงานข้อมูลข่าวพยากรณ์อากาศจะพยายามทำคลิปทุกวันนะครับ เพื่อนสมาชิกที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมรบกวนกดติดตามให้ทางกลุ่มด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ